วีระพงษ์ วงศ์ศิลป์ ศิลปินภูไท จากอดีตเคยจับกรรไกร เปลี่ยนมาจับไมค์ ร้องเพลงกล่อมแฟน หนุ่มแดนผู้ไทย น้ำเจิมมิเคยเหือดแห้ง มิเคยลืมน้ำเจอแฟน เป็นแรงใจวีระพงษ์เรื่อยมา ฟ้าอาจเปลี่ยนสี นาทีอาจเปลี่ยนใจ เมฆาลมอาจจางหาย แต่หัวใจวีระพงษ์ไม่ลืม ติดตรึงตราใจ ศิลปินภูไท วีระพงษ์เหมือนเดิม คุณแฟนเมตตาส่งเสริม ไม่ขอลืม ขอจำจนตาย อยู่แดนนี้ อยู่ดีมีแฮง ร่างกายแข็งแรง เด้อแฟนวีระพงษ์ทุกคน ร่ำร่ำรวยรวย ถูกหวยสุขคน หายทุกข์หายจน แฟนวีระพงษ์ วงศ์ศิลป์ ให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั่วทุกทิศช่วยสำเร็จผล คุ้มครองพี่น้องทุกคน รอดพ้นอันตรายกายนี้ วีระพงษ์ วงศ์ศิลป์ ศิลปิน รากหญ้า สิบนิ้วสาบาน ต่อฟ้าขอสัญญาจะไม่ลืมแฟน หากแม้นไม่ตาย มีลมหายใจจะไม่เปลี่ยนแปลง จะขอรับใช้แฟนๆ ตอบแทนพระคุณเมตตา อยู่ดีมีแฮง สุขภาพแข็งแรง ร่ำรวยเงินทอง พี่น้องทางอุดรธานี ที่เพิ่นกำลังแรงเชียร์กับศิลปินภูไท ปีใหม่แล้วร่ำรวยเงินทองเด้อ อยู่แดนนี้ อยู่ดีมีแฮง ร่างกายแข็งแรง เด้อแฟนวี ระพงษ์ทุกคน ร่ำร่ำรวยรวย ถูกหวยสุขคน หายทุกข์หายจน แฟนวีระพงษ์วงศ์ศิลป์ ให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ทั่วทุกทิศช่วยนำฤทธิ์ผล คุ้มครองพี่น้องทุกคน รอดพ้นอันตรายกายนี้ วีระพงษ์วงศ์ศิลป์ ศิลปิน รากยาสิบนิ้วสบานต่อฟ้า ขอสัญญาจะไม่ลืมแฟน หากเมียนไม่ตายมีลมหายใจจะไม่เปลี่ยนแปลง จะขอรับใช้แฟนแฟน ตอบแทนพระคุณมี ตา ทีมงานศิลปินภูไท ทุกชีวิต กราบลงแทบตักมิตรรักแฟนเพลงแฟนหมอลำ ที่มาให้กำลังแรงเชียร์แรงใจให้คำคืนนี้ ขอบคุณทุกแรงใจครับ ช่วงนี้เมดเล่พอมีครับ ยวดจาดกันต่อ ชีวิตวีระพงษ์ ดังขึ้นหน่อยจุดนี้อยู่ในขอรับก่อนนี่ ว่าจะมาเป็นศิลปินภูไทใด ลองฟังเบิ่งครับ ขอบคุณครับ ครับ จากดอกยาง เกิดอยู่เจคันนา มาเป็นดอกยาง ปักแก่กันใจแฟน จากแสงหิ่งห้อย ลอยปียามราตรีก็แรง เป็นดาวพราวเส ต้องประกายหัวใจเป็นแฟน จากความฝัน ที่ไกลเคยเกือมเลือเสียน ย้อนน้ำใจแฟน ฮักแพงจะถึงฝั่งฝัน คันแฟนบ่อยู่ ซอยสูงชาตินี้คงสิ้นหวัง เดินตามรอยฝัน หัวใจได้ดังวันนี้ จากปากคำสร้างตัดผมคนไหน แต่นาน้องก็พ้นเก็บได้มากันโอลองไปส่องหน้าว่าก่อน ย้อนพี่น้องคุณทรงวีระพงษ์กับสังคมตัดผมคนแก่นะ บุญเหลือล้นกุศลเขา ปากรรถใจให้พี่น้องบ่เหมือนหน้านายสัง กับงามจากใจวีระพงศ์ผมขอขอบคุณขอบคุณเด้อครับ จากเสียวที่ยังทดแทนน้ำใจของแฟนนอกจากเสียงแคนเสียงเล่า กับสิบนิ้ววีระพงศ์เท่านั้นกราบขอบคุณอีกครั้งกำลังใจให้มา จากดอกยางแก่ขันหน้าหน้าตั้มมายืนลำอยู่ห่างคือฟันไว้แต่เยา พึ่งหัวใจจากเนียงผมสีบอกกับแฟนว่าเดียวไหนมาตื่นตันหัวใจเกิดสิบัตรยายลำ มีวันนี้ได้เป็นวีระพงศ์พนูทุกทีก็ย้อนมีพี่น้องคอยอยู่ซอยเชียร์ความเอื้อเฟื้อทั้งมีต่อวีระพงศ์ขอบพระคุณหลายหลาย จากหัวใจ ชายคนนี้ เออ ชีวิตวีระพงศ์ครับ ตั้งแต่ไหนจนใหญ่อยู่ในหมอลำก่อนนี้กว่าสิว่าเป็นศิลปินภูไทยได้ ขอบคุณทุกแรงใจขอบคุณเจ้าภาพต่อทั้งเจ้าภาพใหม่ พี่น้องเปิดประมาณกันครับช่วงนี้มีเด็กผมมี หนึ่งสองสามแล้วขอเสียงหน่อยเร็ว ได้เวลาเปิดประกันความสุขความเศร้าความทุกข์ยกมันออกไปให้มีปัญหาติดติดค้างคาใจหักยกเอาไว้วันไม่ค่อยเคลียร์หัวเสียเมียหายนายบนจนตั้งปล่อยมันไว้ข้างหลังคอยหาทางแก้ไขให้กำไรชีวิตใช้สิทธิ์ก่อนสายที่ลมหายใจสุดท้ายก็หมดลมพี่น้องทุกคนลุกมาก่อนน้ำกัน เออ เออเออ เออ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  เออ เออ ลูกออกมาฟอนน้ำกันพี่น้องเอาผู้แสผู้สาวเอาสำนองอีสำใหญ่ผู้บ่าวไว้ทองสาวลูกสองยังมองใจเอาผมเผยจัดไปโยกให้สุดแรงคำเพลงน้องนางคนงามประเภทสองเด้งเข้าเลยน้องอะน้องเด้งเข้าไปเอาเด้ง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 เสียงชื่อกระเทยไทยถึงไม่เหลือเท่าไรปิดมันให้เต็มอย่ามัวนั่งเซ็งเป็นคือไก่ปิดหา เอ อ เออเออ เออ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  เออเออ อย่ามัวนั่งเสเป็นคือไก่ติดนาเผาลุกขึ้นมาอาเจเบิกบานนับหนึ่งสองสามเตรียมตัวพร้อมกันที่ปิดติ้งอีกครั้งคนมักม่วนอีกทีเอาหนึ่งสองสามแล้วขอเสียงหน่อยสิ มวนให้เต็มที่เป็นศิลปินภูไทยเพิ่นประกังมวนให้เป้าหมายสุดปลายฟ้าแต่ขันตะวันโอฟ้าเจงค่อยเลิกลาเพียงยังหลับตา ยังมีเวลาให้ มัน เปิดปากกันพวกมาแล้วพวกมวลเชิญชวนพี่น้องลูกมาย้อนใส่กัน หาความสุขให้ชีวิตเท่านั้นบางนี้อย่าแค่เงินถึงมีเงินเป็นตันตายเอามันไปบ่ได้ ยังบ่ตายหายใจได้อยู่นั้นออกมากันเมื่อมวนยังไม่ได้สลดกดสการนั้นบ่ได้นอนลูกแม่ยอดอ่อนใส่เสียงยินศิลปินภูไทย ให้มวนใจ น้อยจนเจียง เออ เออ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  เปิดปากกันพวกมันละพวกมวลเชิญชวนพี่น้องลูกมาย้อนใส่กัน หาความสุขให้ชีวิตเท่านั้นบางแน่อย่าแค่เงินถึงมีเงินเป็นตันตายเอามันไปบ่ได้ ยังบ่ตายหายใจได้อยู่นั้นเอามากันเมื่อมวลยังไม่ได้สลดกดสการนั้นบ่แน่นอนลูกแม่ย้อนอ่อนใส่เสียงอินศิลปินภูไทย ให้มวนใจ น้อยจนเจียง เออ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  ขอบคุณครับ สวดจากป่าเนี่ย ขอบคุณรางวัลน้ำใจที่มอบให้ นะครับ ถ่ายรูปได้ครับ ถ่ายได้ลูก ขอบคุณครับให้มาตอนนี้ครับขึ้นลอยทองพระทองปรารถนาสิ่งใดขอได้สิ่งนั้นสมดังปรารถนากันแล้วกันครับ ขอบคุณครับขอบคุณผู้ถ่ายรูปนำครับมือ10 นิ้วพระวีกราบลงจากตักในรักแฟนเพลงแฟนหมอลำทางอุดรธานีนะครับเมื่อใกล้สิปิดฤดูกาลย้อนจะต้องผลงานมาฝากพี่ต่อน้องทางอุดรธานีขอบคุณเจ้าของสถานที่ขอบคุณพ่อบานสถานเมืองครับท่านนายอำเภอท่านนายกท่านผู้กำกับนะครับเกี่ยวโอกาสกับที่ท่านศิลปินผู้ไทยได้มา เอาผลงานมาฝากพี่ตัวน้องขอบคุณลูกไส้ครับผมว่ายางนะครับเสียหลิวครับเสียหลิวผู้ใจใหญ่ใจสปอร์ตนะครับบ่ได้มาสามเทียนะครับตกลงแล้วก็ยกเลิกตกลงยกเลิก โอ้สามเทียนะครับหลายปีแล้วแต่บ่ได้มากับหลิวเมื่อนี้ก็ตัดสินใจว่าเอาจะได้เข้ามากับลูกไส้ให้ได้ครับลูกไส้ก็เลยเคลียร์ต่างๆนานาให้เพราะฉะนั้นค่ำคืนนี้เวลายาวไกลนะครับศิลปินผู้ไทยนำผลงานมาฝากพี่ตอนน้องจากวินาทีแรกจนถึงวันนี้ปรับแล้วปรับอีกตั้งแต่เปิดวงเป็นอีกแบบหนึ่งนะครับตอนนี้ก็ปรับตามโซเชียลเพื่อติยังมากกับปรับเพื่อให้ท่านใจนะครับฤดูกาลศิลปินผู้ไทยฤดูกาลนี้นะครับเปลี่ยนเครื่องเสียงใหม่ นะครับลงไฟใหม่แต่ว่าจักสิโดนใจพี่น้องหรือว่าบอเป็นแต่การที่ชมกันมาเพราะว่าจะนำปรับปรุงแก้ไขนะครับในครั้งต่อๆไปขอบคุณเจ้าภาพที่ทำสัญญากับศิลปินผู้ไทยในฤดูกาลหน้านะครับปี69ปี70แล้วก็ปี72 71 73นะครับขอบคุณทุกแรงใจที่เห็นสัญญาค้างไว้แปลกปีนี้นะครับปีกายก็แปลกเริ่มเพิ่นเห็นสัญญาข้ามปีข้ามปีข้ามปีเนื่องด้วยช่วงเทศกาลว่าจะเป็นสงกรานต์ว่าจะเป็นปีใหม่เมื่อนี้ก็ขอบคุณทั้งบ้านดงเข่งครับอำเภอเมืองเขาอยู่โซนทั้งนั้นล่ะทางเขามาโซนทั้งนั้นเนาะแม่นบ่ อันอย่างบ้านตำบลจันทร์เนี่ย ครับบ้านดงเข่งวันที่21 กุมภาทำสัญญาเรียบร้อยแล้วศิลปินผู้ไทยปีหน้านะครับเดือนกุมภาพันธ์21 กุมภาพบกับศิลปินผู้ไทยอีกคำคืนหนึ่งขอบคุณท่านเจ้าภาพที่ทำสัญญากันครับคำมือนี้เนาะเอาดีใจได้เรื่องผลงานมาฝากพี่น้องมีการมีงานฝากผู้ไทยจักคณะหนึ่งแน่ขเดียวกันนะครับเป็นหมอลำนะครับปรับเปลี่ยนตามฤดูกาลนะครับบอกได้เลยว่าตามโซเชียลขอบคุณทุกแรงใจนี่หัวหน้าน้อยครับลูกไส้ออกจากงานมาเป็นหัวหน้าน้องปอกำลังเรียนบอกกน้องผู้ฝากไว้กับแฟนที่แฟนหมอลำตรวจจัดกันต่อตามก็ขอกระปับนี่เขามาคุยกันหรอกครับบอกเขาว่าช่วงนี้ไม่ได้เพราะมีครับ แล้วอุพ่อตายบ่อายเว้า เนี่ยลงมาเมียเขา มันอุกเอาในใจ อีพี ลานางเอ๋ย หัวเจ้ามี อายบ่เบาสิขอเขา แม่นปานามโอ้ยคนงามมาโอ้โอ้ โอ้ยน้อ เอ้ยโอ้โอ้ โอ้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  ลานา เป็นไปได้รับเกียรติหางเครื่องทั้งปีกับทั้งปีบ่เนาะ มาเมียเขามาไม่ยิ่งกี่เรากาบอกเขาไรครับ ช่วงนี้มีดีพอมี นั่นมาแล้ว ฟังนี่มาแล้วฟังทั้งนี้มาทั้งนี้ เฮ้ย โอ้ยเดนางก้มมาก้มมาบนมามองน้องแต่เมียเจ้าของมาเจ้าให้จมนี่บึงลาเอ้ยเจ้าก็สูงเจ็บแต่กับไปแต่สักเอ๋ต่อตังลงมาก็เก็บออกเนี่ยเขาก็เคยเสียเอ๋บอกลงจะกันที่ข้างเจ้ามาเองลาเอ้ยว่าจะมีกับแต่ว่าแค่เจ้าสตางค์ก็อันนั้นอันรวมทั้งใจอดทางในมันสุดแบ่งไว้ผู้หมอก่อนตั้งใดก่อนตั้งใดก็มีเมียตั้งมีลาเอ้ยแม่จะไปรักอยู่ทางกับเดียวใดมาบ่ให้แต่นอนรุ่นเจ็บคอก็ตกสั่งว่าหัวใจเดียวขอเป็นแก่แล้วหัวใจแก่ว่า ครับ ครับขอบคุณครับขอบคุณช่อดอกไม้พิสุทธิ์นำชัย แสดงความยินดีขึ้นหลักว่าทางมา ครับ เอาไหมก็ได้มากพี่เขาต่อครับ โอ้ยแม่นางก้มมาก้มมาวนมามองน้องแต่มีให้เจ้าของมาเที่ยวให้จมนี่เลยหน้าเอ้ยเจ้าสูงเจ็บแต่เจ้าไปแต่สักเจ๋ต่อตังหลงมาก็เข่งอกเนี่ยเขาคนเคยเสียเจ๋โกโกลงใจกันเสียขันโนมาเมลาเอ้ยควรจะมีกับแต่เราแค่เจ้า เพราะอะไรอันรวมตั้งใจกว่าทันไม่มันสุขแบ่งไปผู้หมอนก่อนตั้งนั้นก่อนตั้งไหนก็มีเมียตั้งมีลาเอ้ยแม่จะไปรักดีอยู่ทางกำเท่าไรมาบ่ให้แต่นอรุ่นที่ขอก็ตอบสั่งว่าหัวใจแดงขอเป็นใจของหัวใจจากบางยังกระสังขอไปนอนกันมาเดินหัวหน่อยเป็นคุณปะไปอยากคือว่ามีคำกันกระต้องมาตัวเสียหลับตอบหมดเกียรขอเป็นว่าสนใจน้ำเนมักไม่ขอบ่ได้บอกตกแก่บักคากันโอ้ไอ้โอ้เจ้าเป็นผู้บวเจ้ามีบุญคอยห่วงน้องแน่กับเลยที่คอยหาเวลาคือคนลาหาข้างนี้รักกันก่อนที่มันจะแก่รักกันก่อนที่มันจะแก่ก่อนที่แม่ก็ลอยอยู่ละเอียดก่อนที่แม่ก็ลอยอยู่ลอยอี นั่นเด็กปีนไปเพราะนั่นจะพาหนุ่มคนงามอย่างไปบ่มียาเกิดมานั้นก็เห็นกันก็มากันเป็นรูปมันหักเร็วนั่นแต่ศพบ่มีดอกที่ขาเมียขึ้นไปกันแต่ไหนพอแต่ให้มีหักความสำคัญสิลองก็เป็นตะกี้พวกบ่เขาใจบ่เอาอย่ามาเบื่อเลยอย่าเสียคนเก่าโลกยังเหมือนภาษาคนลูกใจหัวใจปิดไปนะพอตะหักขอยาบางปะปีสาสลับนำนักมาเรียนไอ้ก็ถึงว่าป่าเบี้ยคนของสิหาเอามาตืมน่าเอ้ยอย่าทำสุขจะสอบใจเจ้าเดีน้อยเป็นกุศลกับปีก็ใกล้กับเมียไผ่ได้นอนสนองบอกประโดดคนผู้สูงแม่ก็มีสอมีแต่แดงลุงมาแข่งขอตัวเดินอย่าบอกว่ากูมีอะไรใจกี่ล้านเห็นแล้วลุงแม่ไม่ขอบอกขอเศร้าขอหักอับใจยอม มันที่ยอมมันที่ยอมโอ้โห มักเมียเขาต่อด้วยมักผู้หญิงกินเหล้า มักคนเมาครับ ขอบคุณซอดอกไม้จากพระเอกสมน้ำไส้ โอ้ยในนางผมมาคนเนื้อผู้หญิงกินเหล้ายอมมาใส่ตาทองทองงามไปเด้อคนสวยที่หนุ่มมาตาจ้องสองเน่เดียวมันแก่นมันดังจันเป็นช่างที่มากกว่าบินคือว่าบินคุณอาใจขอบอกใจขอบอกจะขอบอกน้ำนี้ฉันไหนแต่สกิดลองของยิงกินเลยสิเปลี่ยนใส่แต่ได้บ้างว่าเส้นชีวิตสมบัติกันตั้งสิ่ง ให้ดินเดือไม่เราขาวดินคือเราขาวซึ่งสาวๆก็ชอบอะไร เบียร์สิงเบียร์ฉันเบียร์ไทยชอบอะไรขอให้คุณบอกมา โซดาในบ้านน้องยังตั้งจ่อดิ่งเราประมาณ ดื่มเถิดดื่มเถิดน้องนะตัดฟังกระดาพวกกันหันมาพี่สาวผู้ดีเห็นเองสมัยตั้งแต่ที่น้องเมา ลงตาคนผู้หญิงชอบเมา คอยคิดเบาๆคือเราวันนั้นสองคน ใครจะว่า ให้คนสวยหน้ามน เราไม่สนสองคนเข้ามากวน ใครที่ว่าน้องคนกีเลดื่มเหล้าเมาเซ ถ้าพี่ลงทวน อ้ายดีจะคอยรับสวนไม่ให้เนื้อนวลลมลงพื้น ดิน ไม่สนองเห็นเมาเอ้ยมาในฉันจะขออ้างไปสุขอมันแต่งงานบอกต้องการแต่มันอยู่ในเตะบอกแพ้เดินนางเสียงสอดลบสาวสายตาบอกพิศวาต้องช่างคนเราเกิดมานิสัยชีวิตฉันมาลงที่หาชอบไม่มี ชอบกันเป็นประกันแต่แม่กันว่าสี พอมาเบียมาสนุกดีก่อนฟังก็คิดใหญ่กว่ากันอันที่เราเมามาให้ผมกินก็ได้ยินว่ากินเดินอยู่ลุกดึงสะบกย่างมวนยังสนุกดึงสะบกย่างมวนขันจิตเฮาตัวกันจะนั่งเอาจะลืมแก่ นั่งเมา จนลืมแก่ ลงท้ายโดยกาบอกข่าวลา เห็นอีกาบินมาผ่ากันน้องเซลเสียงเจ้าเจ้า บอกว่าเขาลาเขาลา สาเตือนใจ อายทะเลาะกันนาเขาลาเขาลามันบอกว่าหาเขา ผู้สาวเขาทิมให้คอยให้ทาคนจอยเป็นสาวน้อยลาบอกว่า นั่งร้องไห้อยู่บนคันเทนาฟังเสียงอีกา มันหงมาโอ้ น เส้นสะท้อนจิตเลือกอีเรื่องนี้จากอายปัดดีบ่ขึ้นไอ้สะอึกนั่งอยู่ก็เดี๋ยวเห็นที่กามันเที่ยวเสียวบินเรื่องออกบอกจากของเจ้าของไปมาเขาบอกมาหาง่ายทางจุดไปเขาบอกมารถจอของบอกก็เหตุยังเสียงดังมาจากตุกูเร็วกว่าผู้โอบินไปตุว่าส่งเสียงต่างร้องไปมาแรงกว่าสัญญาจบลืมสอบส่วนอยู่บนนั้นเองไม่ใช่แสงหน้าบ้านนอกไปหลงเพิ่นในบางกอกคนบ้านนอกให้บอกจะรอผมขออายอยู่โรงงานอยู่ไปกันผู้พันเดียวแรงพอลืมแล้วคำว่าแฟนเขาเดือดเสียงคอยอยู่บ้านนา กาเอ้ยกาเจ้าผู้บินมาแต่ไกลหรือเจ้าเห็นเขาไปแย่งเขาร้ายบอกเราหนอ กา สัญญาไว้ก็ไปหูบอว่าน้องก็น้องแต่เจ้าก็คอยก็บอกมาจนเรื่องเราบอกขึ้นกับไปอาชักตลาบหน้าวันเขาอยู่กามาลือยังทำให้อีกายครับ ภาษาบางก็รอที่วัดมันสอบบอกท่านเป็นน้องก็เป็นนางคือกาท่านเป็นน้องก็เป็นนางคือกาให้ก็ขึ้นมาสั่งอารังสัญญาไว้ นำสัน โอ้ยอย่าไว้ สามผลงานกรลำครับจากพ่อวี่ เมตีแอนยาว ขอบคุณทุกท่านที่บอกให้ครับ สดๆจากบาทแน่ ขอบคุณทุกท่านน้ำใจขอบคุณชัวดอกไม้ ขอบคุณกระดาษทิชชู่นะครับเปิดเห็นพอหอนแต่ว่าผมมีสิทธิ์หรอก ผมมีสิทธิ์เช็ดหน้าครับเพราะว่าผมมีมือ สีมาเช็ดเลยแต่กระดาษขอบคุณเด้อขอบคุณจากใจขอบคุณเจ้าของกระดาษทิชชู่นะครับครับผมว่าเลยครับ ครับ ครับขอบคุณครับ ขอบคุณความขอบคุณขอบคุณเป็นนักแรงที่สดนำชัยมอบซอดอกไม้ให้นะครับจากแฟนเพลงเดินมาบอกเนื่องด้วยนะครับพี่สดติดภารกิจ วันที่18 เมษายน พอวีได้มีโอกาสนะครับได้รับ ดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์นะครับเป็น สถาบันที่สอง บัณฑิตพัฒนศิลป์นี่คือรับแต่ปีกายนี่จากกรุงเทพอันนั้นก็เป็น ดุษฎีบัณฑิตเช่นกันขอบคุณครับขอบคุณหน่วยงานต่างๆนะครับที่มองเห็นคุณค่าพอวีเจ้าจะเช็ดหนายไฟถือไหนเอาโอเคขอบคุณแล้วก็บุ้มีมืออีดี ครับ ครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับวันที่ว่าแม่นเก้าพฤษภาที่ อยู่อำเภอเพ็ญสงถ่ายทั้งเมืองอุดรธานีทุกมื้อนี้ก็ถือว่ามาปิดวงครับพี่ครับน้องก็ว่าได้วันที่ปิดวงเป็นวันที่หนึ่ง นะครับวันที่หนึ่ง 1 มิถุนา ที่บ้านพักศิลปินภูไทเด้อ ได้มื้อแล้วเรียนเชิญไป มื้อนั้นเป็นมื้อปล่อยผีนะครับ ม่วนอย่างเดียว ดนตรีนี่บ่เบรกเลย ยิงยาวอาดลาดอย่างเดียวนะครับ เป็นมื้อปิดฤดูกาล ขอบคุณครับ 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 ขอบคุณความฮักความแพงครับ ครับ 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 เป็นวันปิดฤดูกาลวันที่ 1 แต่ว่ามื้อนี้ถือมาโอกาสปิดกับพี่น้องอุดร ส่วนทางนี้ แล้ววันที่ 9 ครับ จำบ่ผิดแม่นพฤษภา อยู่อำเภอเพ็ญนะครับ แจ้งบ่ผู้อยู่หั่น <laughs> ส่วนมากอำเภอเพ็ญบ่ค่อยแจ้งเนาะ จังหวัดอุดรเป็นอำเภอเดียวหนึ่งในจังหวัดนะครับ บ่ค่อยแจ้ง ไปมาเราปีกายกับปีก่อนครับ เพิ่นบ่แจ้ง อาจจะเปลี่ยนนะเนาะ ครับ อาจจะแจ้งครับ แต่ข่าวว่าคือสิแจ้งอยู่ เอาไปพ้อกันคืนหนึ่งนะครับ สำหรับโซนอุดรธานีนะครับ ปิดฤดูกาลจริงๆ คือวันที่ 1 มิถุนายนนะครับ แล้วการเรียนเชิญพี่น้องนะครับ วันที่ 7 มิถุนา พอวีจัดงานฉลองที่ยิ่งใหญ่อยู่ในมหาวิทยาลัยจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ อันนั้นฉลองดุษฎีบัณฑิต ฉลองด็อกเตอร์ก็ว่าได้นะครับ ขอบคุณทุกแรงใจ ขอบคุณความฮักความแพง ค่ำคืนนี้ม่วนอย่างเดียวนะครับ ฝากพี่ฝากน้องไว้ว่า มือ 10 นิ้วก็ถือว่าได้ไหว้นะครับ ก็ถือว่าไหว้กันแล้วกัน มีการมีงานมีบุญนะครับ เอิ้นหาเอิ้นใส่ศิลปินภูไท มักแบบไหน มักแบบบ่ให้ลำเรื่องก็ได้ มักแบบให้ลำเรื่องนำเตยไปพร้อมก็ได้นะครับ สำหรับฤดูกาลนี้ เอาไว้เพียงส่ำนี้ พบพ้อกันฤดูกาลหน้าของศิลปินภูไทวันที่ 21 กุมภา บ้านดงเค็ง บ้านหนึ่ง ถ้าหากว่ามีบ่ได้ประกาศบ้านอื่นก็ขอกราบประทานอภัย พบโชว์ต่อไปแล้ว ม่วนๆ นำกันจนถึงวินาทีสุดท้าย ได้ยินว่าถึงสว่าง ขอบคุณครับ